ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับก็วันนี้นะครับผมสัปเหร่อนกวัดอุดมรังสีนะครับก็ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรอีกแล้วเจ้าภาพไม่มีมาผมก็เลยต้องเป็นให้นะครับ ก็วันนี้ศพแรกก็เป็นของคุณพ่ออัญพลปึงวัชรสมิทธิ์นะครับ ก็กำหนดการก็เผาในเวลา สิบห้านาฬิกาตอนนี้ก็จะเริ่มทำพิธีทอดผ้านะครับผ้าสี่ผืน ครับก็จะเริ่มพิธีแล้วนะครับ
การเกิดแก่เจ็บตายในชีวิต ฟ้าลิขิตบุญบันดาลหากส่งผล เราเยี่ยมโลกสร้างความดีสีแห่งตน ประเสริฐล้นตามรอยบาทพระศาสดา แล้ววันหนึ่งต้องลาลับดับสังขาร เป็นเท่าทานธุลีดินสิ้นมังสา เหลือไว้เพียงคุณความดีที่ทำมา ประดับไว้ในโลกานิรันดร ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง ครับและขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ คุณพ่ออัญพล ปึงวัชรสมิทธิ์ ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอยู่ที่ศาลาหนึ่ง จนมาถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายแห่งสรีระร่างกายของคุณพ่ออัญพล ปึงวัชรสมิทธิ์จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้นก็จะได้มีพิธีในการทอดผ้าบังสุกุลหน้าเมรุ วันนี้ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้สี่ชุดนะครับแล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้ที่จะได้ทำการขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับวันนี้ก็คิดว่าคงสมควรแก่เวลาก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้นะครับ ท่านในชุดที่หนึ่งครับ ขอเรียนเชิญคุณภัคมลพินสุวรรณ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ พระประหลัดสมบัติสมาจิตโตท่านผู้อำนวยการกองงานชาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณนฤมลสงวนบุญ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ ท่านพระมหาอดุลวิจิตโต เลขานุการท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณประภาสพันสุขโต ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ ท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะถึงท่านสุดท้ายที่ทางคณะ ลูกหลานญาติพี่น้องได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่ของงานชาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร กระผมจะขอกล่าวประวัติของผู้วายชน ตามที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้เรียบเรียง นำมาถ่ายทอดให้กับบรรดาท่านที่เคารพได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ ประวัติ คุณพ่ออัญพล ปึงวัชรสมิทธิ์ คุณพ่ออัญพล ปึงวัชรสมิทธิ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ บิดาชื่อ กัง แซ่ หึง มารดาชื่อเสี่ยวไล แซ่หึง มีพี่น้องรวมกันทั้งหมดสามคนได้แก่ คนที่หนึ่ง นายสุชาติ ปึงวัชรสมิทธิ์ ถึงแก่กรรมแล้ว คนที่สอง นางสาว ล้วนจินดา ปึงวัชรสมิทธิ์ และคนที่สาม คุณพ่ออัญพล ปึงวัชรสมิทธิ์ ผู้วายชน คุณพ่ออัญพล ปึงวัชรสมิทธิ์ จบการศึกษาชั้น ระดับปริญญาตรี ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม หลังจากนั้นก็ได้มาสมรส กับ นางพัชมน ปึงวัชรสมิทธิ์ และมีบุตรสองคนก็คือ คนที่หนึ่ง นายธีรวี ปึงวัชรสมิทธิ์ และคนที่สอง นาย ธปรัตน์ ปึงวัชรสมิทธิ์ คุณพ่ออัญพล ปึงวัชรสมิทธิ์ ท่านประกอบอาชีพ ท่านเป็นผู้จัดการวิศวกรการแพทย์ ตำแหน่งผู้จัดการ ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และโรงพยาบาลพญาไทสอง อุปนิสัยของท่านนั้น ท่านเป็นคนที่ดี มีจิตใจเมตตา เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนขยันซื่อสัตย์อดทน มัน ทำบุญทำกุศลเป็นประจำ ท่านชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ จึงเป็นที่รักของคนที่รู้จักใกล้ชิด และครอบครัว ประวัติการเจ็บป่วยของท่านนั้น ท่านเป็นโรคประจำตัวก็คือโรคความดัน โรคหัวใจและโรคเบาหวาน รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทสอง จนมาถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของท่าน ท่านได้จากครอบครัวไปด้วยสาเหตุเลือดออกในเยื่อหุ้มสมอง ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ เมื่อวันที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที รวมอายุของท่านได้ หกสิบหนึ่ง ปี คุณพ่ออัญพล ปึงวัชรสมิทธิ์ ท่านได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่ท่านได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของท่าน ให้ไปสู่สุขยังสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด ด้วยดวงใจร้อยดวงใจให้ประจักษ์ รักแสนรักคิดถึงอยู่มิรู้หาย และซาบซึ้งน้ำจิตมิรู้คลาย คิดคราใดเห็นดวงหน้าน้ำตาพลาว พ่อจากไปไกลลับไม่กลับแล้ว พ่อนั้นคือดวงแก้วนพเก้า แสงจันทราจงนำพ่อต่อถึงดาว บุญเพลิดเพลานำสวรรค์สู่ชั้นพรหม ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน และช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อไว้อาลัยในการจากไปของคุณพ่ออัญพล ปึงวัชรสมิทธิ์เป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
วันนี้ต้องขอนั่งนะไม่ไหวปวดขาขวามากตั้งแต่เช้าเลย เอ่อกระดูกสันหลังทับเส้น ครับแล้วก็เสียวลงด้านขวา รักษาตัวอยู่ ยืนนานไม่ได้วันนี้ปวดมาก
ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงท่านสุดท้ายที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญ พลเรือตรีหญิงกลองทิพย์สิริไล ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิง ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์ หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับและขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบว่าการขึ้นวางดอกไม้จันทน์นั้น ให้ท่านเดินขึ้นทางบันไดด้านข้างของฌาปนสถานนะครับ แล้วก็วางดอกไม้จันทน์ที่หน้าหีบศพด้านบน แล้วก็เดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณพ่ออัญญพลปึงวัชรสมิทธิ์ได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อแจกของชำร่วย แล้วก็ขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป ก็ขออำนาจบุญกุศลที่คุณพ่ออัญญพลปึงวัชรสมิทธิ์ท่านได้กระทำไว้ในชาตินี้ เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาล ส่งดวงวิญญาณของท่านให้ไปสู่ในที่สุคติต่อไป ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลาย ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณพ่ออัญญพลปึงวัชรสมิทธิ์ ก็หากแม้ว่าทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพ ตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้าย มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับวันนี้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ แต่ว่า ถ้าท่านที่เคารพทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้มีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของผู้วายชนได้ช่วยเหลือบ้างก็ขอให้บอกกันนะครับอย่าได้เกรงใจ ครับวันนี้เราท่านทั้งหลายที่ได้มาประชุมพร้อมกันในสถานที่แห่งนี้ ก็เพื่อที่จะได้มาส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรัก คนที่ท่านรู้จักที่ได้จากท่านไป ก็ถือว่าวันนี้ทุกท่านได้มาทำหน้าที่ของทุกท่านถูกต้องแล้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วก็จะได้ทำพิธีในการเคลื่อนศพ ของคุณพ่ออัญญพลปึงวัชรสมิทธิ์เข้าสู่เตาเผาศพ ด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน อย่างไรแล้วทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับ ได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านถ้าหากว่าท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้ง ให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้ครั้ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับก็วันนี้นะครับศพที่หนึ่งนะครับก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับการเป็นพิธีกรของผมนะครับเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าศพที่สองเขาจะมีมาหรือเปล่าถ้าไม่มีมาก็คงจะต้องเป็นผมอีกแล้วนะครับ ก็หากท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้นะครับอาจจะอยากจะได้นำไป ทำบ้างนะครับก็อนุญาตนะครับทำ นำไปได้เลยนะครับเทคนิคการพูดของผมก็มีเท่านี้ครับ มากี่ศพกี่ศพผมก็พูดเหมือนอย่างนี้นะครับ กองเชิญก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับตามชีวประวัติของเขา นะครับแล้วก็ เดี๋ยวสักครู่เนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จทางนู้นแล้วเนี่ยผมจะต้องขึ้นไปทำพิธีส่งร่างอีกทีหนึ่งนะครับส่งร่างเขาเข้าเตาเผาทำพิธีจุดไฟจริง นะครับ ก็เสร็จสิ้นพิธีของผมแต่ละ วันในการที่มีการประชุมเพลิงนะครับครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่ได้มาชมคลิปนะครับที่ผมนำส่งไว้นะครับนำลงไว้นะครับก็ด้วยความปรารถนาดีใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับอย่างไรแล้วก็หนีไม่พ้นเรื่องความตายแต่ก็ให้มีชีวิตไปดูโลกไปนานๆก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ